รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดร่วมกับ
อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพต้องทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่งสั่งเลย
ข้าวสารตาเจ้าสัววัด หอม นุ่ม อร่อย สะอาด หุงขึ้นหม้อ รับประกันโดยเจ้าสัววัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการนะครับเจ้าสัวพาอิ่มนะสัปดาห์นี้นะครับจังหวัดนครปฐมเนี่ยองค์พระเนี่ยมีของอร่อยเยอะและสัปดาห์นี้พามาตะลุยเลยทุกร้านเลยดูที่ว่ามีอะไรบ้างก่อนที่จะไปนะฝากกันไว้คิดถึงทุเรียนเจ้าสัววัดนะครับเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นทรงสั่งเลยนะครับอิ่มนะกับข้าวทุกครั้งสะอาดอร่อยหุงขึ้นหม้อนะครับข้าวสารตาเจ้าสัววัดข้าวหอมมะลิคัดพิเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะท่านผู้ชมฮะดูซิว่าช่วงเจ้าสัวอิ่มตากับอิ่มท้องเนี่ยอิ่มตาเนี่ยผมจะเปิดมาด้วยอะไรแต่บอกก่อนเลยว่าของหวานต้องเข้าคิวด้วยนะครับติดตามชมในช่วงแรกครับช่วงเจ้าสัวอิ่มตาครับผม
ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย
อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพต้องทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่งสั่งเลย
ข้าวสารตาเจ้าสัววัด หอม นุ่ม อร่อย สะอาด หุงขึ้นหม้อ รับประกันโดยเจ้าสัววัด
อ่ะท่านผู้ชมฮะนี่เปิดมาด้วยเด่นไทยไอศครีมนะครับรสเลิศสะอาดอร่อยถูกหลักอนามัยไม่มีสาขานะครับต้องต่อคิวไปนะครับท่านผู้ชมฮะดูอ่ะเดี๋ยวมาดูเฮียเขาหน่อยเด้สวัสดีครับเฮียวีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขายมากี่ปีแล้วเฮีย
ถ้าถ้าเป็นของที่ร้านผมเป็นรุ่นที่สามครับ
รุ่นที่สามแล้ว
ถ้าเป็นรุ่นรุ่นของอากงนี่ก็
กี่ปีฮะ
รวมๆแล้วก็หกสิบเจ็ดปี
หกสิบเจ็ดปีไหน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 อ๋อ
รุ่นอากงแล้วตอนนี้อากงประมาณห้าสิบกว่าแล้ว
อ๋อเหรอตอนนี้อากง
อันนี้อาป้า อากงขึ้นสวรรค์เรียบร้อยแล้วไปสวรรค์เรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วไปสวรรค์แล้วนะโอ้ไปสวรรค์แล้ว
แต่อาป้าผมยังอยู่
อ๋อยังอยู่ยังขายอยู่เหมือนกัน
ผมนี่เจนสามแล้ว
อ๋อเหรออ่าเฮียทำให้ถ้าพี่วีทำให้ลูกค้าก่อนลูกค้าเขาเดี๋ยวเขาจะด่าผมเอา
อ่า
Okay.
มาบ่อยไหมมาบ่อยไหมร้านนี้
ก็บ่อยอะครับ
บ่อยเหรอชอบอะไร
ชอบนมหมีปั่นมาก
ชอบนมหมีปั่นขอสัมภาษณ์หน่อยเห็นนั่งกินกันนี่กินอะไรอยู่
กินไอติมค่ะ ไอติมมะม่วง
ไอติมไอติมมะม่วงเป็นยังไงรสชาติ
อร่อยค่ะ
อร่อย เฮียวีมาถึงต้องกินนมอะไร
นมหมีครับ
นมหมี
นมหมีปั่น
อยากกิน นมหมีปั่นนะถ้วยเท่าไหร่ครับเฮีย
ถ้วยนี้ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาท
ก็มี
สองถ้วย
ไอติมหนึ่งลูก
ไอติมหนึ่งลูก
นมหมีนมตาหมีนะครับกระป๋องหนึ่ง
อ่า
อันนี้ทำมาตั้งแต่รุ่นอากงครับ
เอาเรือกง อ่าท่านผู้ชมนี่นมหมียี่สิบห้าบาทลองดู อือหือเฮียนี่ก็ทำเร็วมากเลยเนี่ย
ทำตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆ
อืม นี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เริ่มเริ่มขายสี่โมงเย็นก็พร้อมขายแล้ว
อืม
ก็ประมาณสามทุ่มก็หมดกลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้านกลับบ้านนับตังค์
ครับ
อืม โอ้โหท่านผู้ชมช่วงอิ่มตานี่นะดูแทบไม่ทันเลยเพราะว่าเฮียวีเขาเร็วมากปุ๊บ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 โอ้โหเร็วมากเพราะลูกค้าฮะท่านผู้ชมฮะรอดูเยอะมากอีกหนึ่งเมนูนะเป็นไอศครีมของหวานนะไอศครีมกาแฟนะครับนี่ สุดยอด เดี๋ยวช่วงหน้า ไปอิ่มท้องก่อน
Okay.
ไปดูว่าของคาวที่นี่มีอะไรบ้าง เนี่ยเขาแนะนำมาว่าเป็นหอยทอด มีหลากหลายเยอะมากเดี๋ยวไปเดินตามดีกว่ามาตามผมมาฮะ
ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพต้องทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่งสั่งเลยข้าวสารตาเจ้าสัววัดหอมนุ่มอร่อยสะอาด หุงขึ้นหม้อรับประกันโดยเจ้าสัววัด
คุณผู้ชมฮะช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องนะ เขาบอกร้านนี้เด็ดเลย ชอหอยทอดอ่อส่วนสวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเฮีย
โชคชัยครับ
โชคชัย
อ่าเรียกเฮียเฮียโชคเฮียโชค
ใส่แมสหน่อยนะ เฮียโชคพี่วีเนี่ยร้านไอศครีมเด่นชัยเขาบอกว่าร้านเฮียนี่สุดยอด
อ่า ครับผม
มันสุดยอดยังไงเฮียบอกนิดนึง
องค์ประกอบมันรวมๆกันอะ
เหรอ
ทุกอย่างรวมๆกัน
อ๋อหอยเฮียพิเศษยังไงใหญ่กว่าสด
ก็ก็สดสดใหญ่ครับ
สดใหญ่แน่นอน
ครับผม
แล้วร้านเฮียมีอะไรบ้างมีอ่อส่วนมีหอยทอด
เยอะครับ เยอะมากตามเมนูนี้เลย เยอะมาก
อันนี้ของเฮียหมดเลยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็มีทอดมันกุ้งด้วย
โอ้โห
มันกุ้งหอยจ้อปู
เหรอ
กระเพาะปลาข้าวต้มปลาเก๋า
ขายมากี่ปีแล้ว
ตอนนี้เหรอสามตั้งแต่พศสามหนึ่งก็ทั้งหมดสามสิบสี่สามสิบห้าปี
โอ้สามสิบสามสิบห้าปี มีคนบอกผมบอกว่าถ้ามาองค์พระนะ ถ้ามาแล้วไม่ได้ลองหอยทอดร้านเฮียนะ มันมาไม่ถึง มันกรอบใช่ไหม
กรอบนอกนุ่มในครับ
เหรอ
ครับผมแล้วอีกอย่างมันอย่างว่าที่ว่าราคาเนี่ย เราก็ไม่ได้ขายว่าราคาสูง
เท่าไหร่
ก็ห้าสิบบาทแล้ว
ห้าสิบบาท
พิเศษก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
แล้วก็มีเอาส่วนกระทะร้อน
อ่า
ถ้าเป็นตามร้านอาหารนี้ก็จะต้องมีสองร้อยอัพใช่ไหม
ของเฮียเท่าไหร่
แปดสิบบาท
อืม
แปดสิบบาทกับร้อยยี่แล้วก็จะมีทะเลทอดอะไรเงี้ย
แล้วมุด ทะเลทอดแล้วนี่อะไรเนี่ย
ก็มีเย็นตาโฟข้าวต้ม
หอยจ้อปู
ก๋วยเตี๋ยว ผัดจ้อปูข้าวมันกุ้ง
อืมอื
น้ำปั่นกระเพาะปลาพูดง่ายมาร้านผมอะมีหมดทุกอย่าง
ม เหรอ คือมาร้านเนี้ยนี่คือ
จบ
จบเลย
จบเลย
จบครบที่เดียว
ครับผม
แฟนพี่โชคนะเออพี่ขายเนี่ยมันอร่อยยังไงเนาะทำไมลูกค้าเขาโอ้โหดูร้านพี่ดิ
แฟนพี่ชอบ อ๋อ มันเป็นปลาเนื้อปลาสดใหม่ทุกวัน
นี่อันนี้อันอันนี้เมนูอะไร
นี่ปลาข้าวต้มปลาเก๋า
ข้าวต้มปลาแล้วร้านนั้นอะไรเนี่ยมีขายไอติมขายนมอีกน้ำปั่นอีก
ค่ะน้ำปั่น
โอ้ร้านนั้นอะไรน่ะโจ๊ก
ทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งของพี่อีกว่าฮะ
ที่ของที่ร้านตระกูลชอ
ตระกูลชอโอ้โหชอคือโชคชัยใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ขายทอดมันกุ้ง ขายดีไหม
ขายดีค่ะ
มันมันมันพิเศษยังไง เฮียโชคมันพิเศษยังไง
ก็คือเนื้อกุ้งมันจะเยอะครับ
เนื้อกุ้งเยอะ
ลองให้เขาลูกพี่เขาเทเลยให้เฮียเขาเทเลยหั่นลองหั่นเทเลย
อ๋อจิ้มจิ้มอ่านี่นี่
ใส่น้ำจิ้มด้วยอันนี้แบบไม่จิ้มก่อนก็ได้ลอง test แบบไม่จิ้มก่อนก็ได้
อ่าแบบไม่จิ้มแบบไม่จิ้มแบบไม่จิ้ม โอ้โหให้ได้เลย คุณภาพเหลาเลยอ่ะ เฮ้ย แล้วอร่อยถูกใจต้องสั่งกลับบ้านแล้ว โอ้โหให้ใช้ได้เลย ท่านผู้ชม อย่างที่พี่โชคบอกเป็นเนื้อเป็นเนื้อเป็นกุ้งเลยนะ เน้นๆเลยอ่ะ โอ้โห
พอปั้นโชว์เลยนะ
อ่ะนี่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  โอ้โหท่านผู้ชมนี่เมื่อกี้บอกขอชิ้นเดียวแกให้มาทั้งนี่เลยทั้งจานเลย โอ้โห นี่ขายราคาราคายังไงฮะ
สี่ชิ้นร้อยค่ะ
สี่ชิ้นร้อย
หกหกชิ้นร้อยห้าสิบค่ะ
หกชิ้นร้อยห้าสิบอ๋อนี่ทำเองเลย
ใช่ค่ะ
ปูเอง
ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราถาม
อ๋อโอเคอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยแล้วมาบ่อยไหมร้านนี้
ก็มาบ่อยครับ
เหรอมา
เบื่ออาหารในกรุงเทพ
โอ้นี่อยู่กรุงเทพมาถึงกินมากินถึงนี่
ออกมาตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยครับ
โอ้โห แล้วนี่วันนี้ทานอะไรวันนี้
ก็ข้าวต้มครับประจำแล้วก็ออส่วน
ข้าวต้ม อส่วน มาร้านนี้ร้านเดียวจุก พี่วีร้านเด่นไทยบอก มาถึงองค์พระ ถ้ามาไม่ถึงร้านชอมันมาไม่ถึง นะนี่ ไปเรียนวิชา คัมภีร์แบบ
<laughs>
ไร้เทียมทานมาจากพี่แดงเอง
เฮียแดงราชาหอยทอดราชาหอยทอด
อ๋อเฮียแดง หอยร้านหอยทอดที่วัดไตรมิตร
ใช่กอกหมูอะ
เป็น ซีกันเหรอ
ก็เหมือนแบบ ถูกถูกต้อง
ถูกตาถูกใจกันอ่ะท่านผู้ชมฮะไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าผมก็เพิ่งตรวจมาเฮียก็ตรวจทุกวันอยู่แล้ว
ถูกต้องอ่ะ
เหนียวนิดนึงเฮียไปเรียนมาตั้งแต่ปีพศสามหนึ่ง
ครับผม
เรียนมาสามเดือน
ครับ
แล้วเฮียก็สอนหมดเลยเหรอ
ก็เหมือนครูพักรักจำเอาอาศัยดูเอาอะไรเงี้ย
โอ
ก็เขาก็เต็มที่อ่ะ
้ เหรอ
ครับผม
โอ้โหแต่อร่อยนะ
มันก็ต้องลอง test ต้องลอง
ผมลอง
test
ต้องลองนะขอลองขออนุญาตลองนะท่านผู้ชมนะมาร้านนี้ร้านเดียวก็จุกแล้วอ่ะ เฮียเขามีแบบครบเลยอ่ะ
ครับผมครับผมอ่าก็ศรีราชา
อือหือ ใช้ได้เลยอ่ะ
Okay.
คือหอยนางรมแบบ มันสดมากเลยอ่ะ แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
ขึ้นเหล่าต้องมีเป็นร้อยนะ
ใช่สองร้อยใช่เป็นยังไงบ้างเนี่ย
ใช่ไหม หอยสด หวานมัน นุ่ม โอเคคืนนี้กินแล้วแม่งปิ้วปิ้วนะหอยเชลล์ใช่ป่ะเขาบอกไงว่ากินแล้วก็ปี้กระเป๋า
Okay.
หอยนางรมเด็กหอยนางรมหอยนางรม
หอยนางรมเหมือนกันหอยเชลล์หอยนางรมกินแล้วมันโหนี่นี่เดี๋ยวขอลองนี่ดีกว่าหอยจ้อ
กระปู
หอยจ้อปูนี่ขายยังไงลูกเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
ก็
โอ้โหดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่หอยจ้อเนี่ย ถ้าอร่อยเนี่ยเปลือกมันจะบาง สูตรอาหารทั้งหมดเนี่ยมาจากไหนอ่ะ
จริงๆแล้วที่บ้านเป็นคนชอบทำอาหาร โดยจริงๆแล้วป้าป้าผมเป็นคนชอบทำอาหารมาก
อืม อ๋อเหรอ
ใช่
อืม
นั่นแหละ
แต่สุดยอด ผมชอบหอยจ้อ ชอบทอดมันกุ้ง
เพราะมันกุ้ง
โหกุ้งจริงเลย
ครับผม
อร่อยอร่อย สุดติดใจติดใจ
คือมันถามว่ามันราคามันมันไม่สูงเกินครับมันจับต้องได้
ครับผู้ชม อืม อืม
อย่างน้ำนี่ก็ต้มเองแก้ควย
ต้มเองอีก โอ้ยเงียบ
แก้ควย
พี่จะเอา
ชอใช่ปะ
อร่อย
ชอแก้ควย เดี๋ยวมีน้ำมาต้มโอ้ย
เติมเงินเก็บไปไหนเนี่ย นะ แหม เอ้าในโชคให้หมดหน่อย
ถ้าลูกค้านะครับที่จะมาทานนะครับคือแบบมาช่วงกลางวันมาไหว้หลวงพ่อพระร่วง ก็แบบถ้ายังไม่รีบกลับก็เชิญชวนนะครับช่วงเย็นเนี่ยมาที่ร้านได้ ในร้าน ชมรมร้านค้าภาคกลางคืนนี้มีอาหารหลากหลายมาก ไม่จำเป็นต้องว่าร้านผมนะมันมีเยอะมากหลายร้านลองดู
อ่า
ลองดูนะครับมันมีเออมันมันเยอะมากครับ
รามตาเลย
มามาลองชิมดูราคาไม่แพงครับรับประกัน
และอร่อยเกือบทุกเจ้า
รสชาติ ครับผม
อ้าวขอบคุณนะครับเฮียชอมาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะท่านผู้ชมครับรายการก็เดินทางมาถึงท้ายช่วงของรายการสัปดาห์นี้ ปิดท้ายรายการด้วยบรรยากาศขององค์พระทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าดูรายการแล้วชอบอย่าลืมนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะถ้าจะพบสาระของเรื่องการ อาหารของอร่อยอร่อยเพราะมาปักหมุดแล้วก็ราคานะครับอ่ะนะครับผมพี่ชอและทีมงานขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ